สวัสดีค่ะ กลุ่มดิฉันก็จะมานำเสนอธุรกิจระหว่างประเทศของบริษัทการบินไทย จำกัด มหาชนค่ะ เสนออาจารย์ดรวันเกษม สัตยานุชิต จัดทำโดยนางสาวกรรณิการ์ หนูห่วง และนางสาวเกวลิน หนูห่วง สาขาการบัญชีค่ะ ประวัติการบินไทย รัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยสาม ได้จัดตั้งบริษัทการบินไทย จำกัด เพื่อให้ประเทศไทยมีสายการบินแห่งชาติที่ให้บริการในระดับสากล โดยการร่วมทุนระหว่างบริษัทเดินอากาศไทย จำกัด กับสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ซิสเต็ม มีวัตถุประสงค์แรกเริ่มเพื่อดำเนินธุรกิจการบินระหว่างประเทศ โดยบริษัทได้รับการสนับสนุนทางด้านการบริหารและด้านเทคนิคจากสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ซิสเต็ม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด การดำเนินการของบริษัทประสบผลสำเร็จด้วยดี สายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ซิสเต็มได้โอนหุ้นที่มีอยู่ทั้งหมดให้แก่บริษัทเดินอากาศไทย จำกัด ทำให้การร่วมทุนสิ้นสุดลง และบริษัทได้ทำการเพิ่มทุนโดยมีกระทรวงการคลังเข้าเป็นผู้ถือหุ้น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากการขยายตัวของธุรกิจอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้แปลงกำไรสะสมให้เป็นทุนของบริษัท ทำให้ทุนจดทะเบียนเพิ่มขึ้น และได้ทำการเพิ่มทุนใหม่ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริษัทได้จัดตั้งบริษัทไทยสไมล์แอร์เวย์ จำกัด ซึ่งในช่วงแรกทำการบินเส้นทางภายในประเทศทั้งหมด สิบ เส้นทาง สายการบินไทยสไมล์ได้เพิ่มการให้บริการเส้นทางระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน จีน ไต้หวัน และอินเดีย ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทการบินไทย จำกัด มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคม เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายการขนส่ง ประกอบด้วยการให้บริการขนส่งทางอากาศ ได้แก่ การขนส่งผู้โดยสาร และการขนส่งสินค้าและไปรษณียภัณฑ์ และมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องคือ บริการคลังสินค้า บริการลูกค้าภาคพื้น บริการอุปกรณ์ภาคพื้น ครัวการบิน และบริการซ่อมบำรุงอากาศยาน โครงสร้างบุคลากร คณะกรรมการบริษัท คณะกรรมการชุดย่อยต่างๆ คณะกรรมการตรวจสอบ สำนักงานการตรวจสอบภายใน ศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติองค์ประธานศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติการ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ คณะกรรมการบริหารหน่วยธุรกิจ คณะกรรมการฝ่ายบริหารงานนโยบายบริษัท สนับสนุนการถวายบินแก่องค์ประธานศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติการ สายปฏิบัติการ ฝ่ายช่าง สายการพาณิชย์ สายทรัพยากรบุคคล สายรายได้เสริมองค์กร สายการเงินและการบัญชี สายกลยุทธ์องค์กรและพัฒนาอย่างยั่งยืน สายบริหารงานกฎหมายและบริหารทั่วไป หน่วยธุรกิจบริการการบิน ฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายครัวการบิน ฝ่ายบริการลูกค้าภาคพื้น ฝ่ายบริการอุปกรณ์ภาคพื้น ฝ่ายการพาณิชย์สินค้าและไปรษณียภัณฑ์ ประเภทธุรกิจการให้บริการ บริการขนส่งทางอากาศและกิจการอื่นที่เกี่ยวข้อง ลักษณะการดำเนินธุรกิจการบินโดยทั่วไปเป็นธุรกิจที่มีการลงทุนสูงและค่าตอบแทนต่ำ ซึ่งความต้องการของลูกค้าในแต่ละช่วงเวลาไม่แน่นอน วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทุกด้าน สวอต จุดแข็ง เป็นสายการบินแห่งชาติ ก่อตั้งมาเป็นเวลานานกว่า สี่สิบแปด ปี มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทย การเป็นกลุ่มผู้ก่อตั้งพันธมิตรการบินสตาร์แอร์ไลน์ มีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจซ่อมบำรุงอากาศยาน ครัวการบิน การบริการภาคพื้น และการบริการบนเครื่องบินอย่างครบวงจร มีศักยภาพในการผลิตนักบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และบุคลากรการบินอย่างมีคุณภาพ มีเครือข่ายเส้นทางบินครอบคลุมทุกที่ทุกจุดที่สำคัญทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก สวอต จุดอ่อน เครื่องบินของการบินไทยซึ่งมีมากถึง สิบเอ็ด รุ่น จากจำนวน หนึ่งร้อย ลำ ในขณะที่คู่แข่งมี แปด รุ่น จาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ลำ ประสิทธิภาพด้านการให้บริการและบริหารจัดการต่ำลง มีเครื่องบินจอดทิ้งเฉยๆ ไม่ได้ถูกนำมาใช้ ต้นทุนการปฏิบัติงานสูง ผลิตภาพต่ำ กระบวนการภายในซ้ำซ้อน การตัดสินใจเชิงธุรกิจล่าช้า ไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงและสภาพการแข่งขันของธุรกิจการบิน โอกาส ประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก การเติบโตทางเศรษฐกิจของต่างประเทศมีผลให้ชาวต่างชาติเที่ยวมากขึ้น การผ่อนผันยกเลิกการทำวีซ่าของบางประเทศกับประเทศไทยส่งผลให้การท่องเที่ยวเป็นไปได้ง่ายขึ้น การเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่งผลให้นักธุรกิจจากทั่วโลกสนใจมาลงทุนในไทยมากขึ้น เนื่องจากมีสาธารณูปโภคที่พร้อมและตอบสนองด้านการทำธุรกิจมากที่สุดในกลุ่มประเทศ อุปสรรค มีการแข่งขันในธุรกิจการบินสูงและทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ความเชื่อมั่นด้านมาตรฐานการบินจากนานาชาติ นานาชาติต่างมุ่งพัฒนาประเทศให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น เทคโนโลยีการบินสมัยใหม่ช่วยให้เครื่องบินข้ามทวีปได้ไกลขึ้น ต้นทุนด้านน้ำมันเชื้อเพลิงมีความผันผวนตลอดเวลา กฎหมายค่าแรงงานขั้นต่ำที่มีเพิ่มสูงขึ้น จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ธุรกิจอุตสาหกรรมไม่สามารถประกอบธุรกิจการบินได้ ทำให้จำนวนผู้โดยสารลดลงและยังมีผลขาดทุนจากการป้องกัน ขออภัยค่ะ จากการป้องกันความเสี่ยง กระบวนการในการคัดเลือกประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เส้นทางสายตะวันตก เส้นทางนี้มีปริมาณผู้โดยสารหนาแน่นสูง มีการเจริญเติบโตที่ดี โดยเฉพาะตลาดหลัก ได้แก่ อินเดีย ตัวอย่างที่สอง เส้นทางสายอินโดจีน เป็นเส้นทางที่เป็นจุดแข็งของเครือข่ายเส้นทางบินภูมิภาค เนื่องจากมีการเจริญเติบโตที่ดี และมีศักยภาพในการทำกำไรสูง จุดเด่นและศักยภาพของตลาด การบินไทย สายการบินแห่งชาติของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงอย่างมากมาย ด้วยการบริการในระดับโลกและเส้นทางบินที่ครอบคลุมในหลาย ๆ เส้นทาง โดยเฉพาะเอเชียและยุโรป ที่บินตรงจากประเทศไทยแบบไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง นอกจากนั้น ภายในเครื่องบินก็ได้เตรียมการบริการอย่างดีเพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านประทับใจ มีศักยภาพในการดำเนินกิจการซ่อมบำรุงอากาศยาน ครัวการบิน การบริการภาคพื้น และการบริการบนเครื่องบินอย่างครบวงจร และมีศักยภาพในการผลิตนักบิน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และบุคลากรการบินอย่างมีคุณภาพ วิธีการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ ร่วมมือกับพันธมิตร โดยการเพิ่มสัญญากับพันธมิตรการบินสตาร์อัลไลแอนซ์ที่มีคุณภาพและการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจอื่น รวมทั้งการร่วมมือกับการท่องเที่ยวและกระทรวงการต่างประเทศในการร่วมสร้างกิจกรรมต่างๆ มุ่งเน้นตลาดที่มีศักยภาพ มุ่งเน้นการเพิ่มความถี่ของเที่ยวบินในเส้นทางบินภูมิภาคที่มีศักยภาพและปริมาณการจราจรของผู้โดยสารหนาแน่น ได้แก่ อินเดีย จีน และตะวันออกกลาง รวมทั้งเพิ่มการใช้สิทธิเสรีภาพจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียง เช่น ลาว กัมพูชา เวียดนาม
กลยุทธ์ของธุรกิจระหว่างประเทศ บริษัทได้กำหนดกรอบยุทธศาสตร์ระยะเวลา สิบ ปี ประกอบด้วย ห้า กลยุทธ์ได้แก่ หนึ่ง กลยุทธ์เร่งทำกำไรเพิ่มจากตลาดเชิงรุกและมีต้นทุนที่แข่งขันได้ สอง กลยุทธ์พัฒนาศักยภาพและแสวงหาโอกาสของกลุ่มธุรกิจ สาม กลยุทธ์สร้างประสบการณ์เดินทางที่ดีให้กับลูกค้า สี่ กลยุทธ์ดำเนินด้วยนวัตกรรมและดิจิทัลเทคโนโลยี ห้า กลยุทธ์บริหารทรัพยากรบุคคลอย่างมีประสิทธิผล ซึ่งมีแนวทางดำเนินงานตามกลยุทธ์หลักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการประชุมทั้งสิ้น สิบแปด ครั้ง ประกอบด้วยเรื่องเพื่อพิจารณาจำนวน สี่สิบเจ็ด เรื่อง และเรื่องเพื่อทราบจำนวน ห้า เรื่อง สรุปตามกลยุทธ์ได้ดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์สร้างกำไรจากการเพิ่มรายได้ ควบคุมต้นทุน และนำรูปแบบธุรกิจองค์กร ขออภัยค่ะ ของสายการบินต้นทุนต่ำมาประยุกต์ใช้ สอง กลยุทธ์ปรับปรุงการบริการครบวงจร สาม กลยุทธ์ดิจิทัลแอปพลิเคชัน
กลยุทธ์ฝ่ายครัวการบิน กลยุทธ์ระดับองค์กรใช้ ซึ่งเป็นกลยุทธ์การเจริญเติบโตโดยการเจริญเติบโตตามแนวนอน เพราะเป็นการขยายการเจริญเติบโตเกี่ยวข้องกับธุรกิจเดิม โดยเข้าครอบครองหรือควบคุมคู่แข่งในธุรกิจเดียวกัน หรือเป็นการตลาดที่คล้ายคลึงกัน เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้ฝ่ายครัวการบิน หรือการซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกจากคู่แข่ง จะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องในการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพองค์กรสินค้า ขออภัยค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าและบริการและสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดที่เพิ่มขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อแก้ปัญหาในระยะเวลาสั้นค่ะ การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน การจัดหาเครื่องบิน บริษัท การบินไทย จำกัด มหาชน ได้จัดการเช่าซื้อเครื่องบินกับบริษัท เอ แอล เอ เอฟ ซี โอ และบริษัท ซี ไอ ที การจัดหาพนักงาน การสรรหาบุคคลเพื่อทำงานกับบริษัท มี สอง วิธีดังนี้ หนึ่ง สรรหาจากพนักงานหรือลูกจ้าง สอง สรรหาจากบุคคลภายนอก การสอบคัดเลือกพนักงานและบุคคลเพื่อทำงานในบริษัทมี สี่ วิธีดังนี้ หนึ่ง การคัดเลือกพนักงานทั่วไป สอง การคัดเลือกนักบิน สาม การคัดเลือกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สี่ การคัดเลือกโดยวิธีพิเศษ การบริหารการตลาดและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างประเทศ กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ การขนส่งทางอากาศ ประกอบด้วย บริการขนส่งผู้โดยสาร บริการขนส่งสินค้าพัสดุภัณฑ์และไปรษณียภัณฑ์ ส่วนหน่วยธุรกิจเป็นกิจการที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการขนส่งประกอบด้วย การบริการคลังสินค้า การบริการลูกค้าภาคพื้น การบริการลานจอดและอุปกรณ์ภาคพื้น และครัวการบิน ส่วนกิจการอื่น ๆ เป็นกิจการสนับสนุนขนส่ง ประกอบด้วย การบริการซ่อมบำรุงอากาศยาน การบริการอำนวยการบิน การจำหน่ายสินค้าปลอดภาษีบนเครื่องบิน การจำหน่ายสินค้าที่ระลึก บริการเครื่องฝึกบินจำลอง และการดำเนินงานของบริษัทย่อย การบริการคลังสินค้า ให้บริการจัดการคลังสินค้า ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยการดำเนินงานจัดการคลังสินค้า ประกอบด้วย การจัดเก็บรักษาชั่วคราว และการเคลื่อนย้ายสินค้าทั่วไป สินค้าที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เช่น สินค้าสด สัตว์ที่ยังมีชีวิต วัตถุมีค่า การให้บริการขนส่งสินค้าที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิเป็นพิเศษ
การบริการลูกค้าภาคพื้น ให้บริการอำนวยความสะดวกโดยตรงกับผู้โดยสารตั้งแต่เข้ามาสู่ท่าอากาศยาน ผ่านขั้นตอนต่างๆ จนเข้าสู่ตัวอากาศยาน จากตัวอากาศยานสู่ภาคพื้นในเที่ยวบินทั้งขาเข้า ขาออก โดยให้บริการแก่ผู้โดยสารของบริษัทและผู้โดยสารของสายการบินลูกค้า การบริการอุปกรณ์ภาคพื้น ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับอากาศยาน อำนวยความสะดวกบริเวณลานจอดอากาศยานให้กับบริษัทและสายการบินลูกค้า ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีความปลอดภัยสูงสุด ครัวการบิน ดำเนินการในการผลิตอาหารสำหรับบริการผู้โดยสารทั้งเที่ยวบินในประเทศและระหว่างประเทศของบริษัท บริการผู้โดยสารของสายการบินชั้นนำอื่นๆ ดำเนินธุรกิจภาคพื้นเกี่ยวข้องกับอาหาร เช่น ภัตตาคาร ณ ท่าอากาศยานนานาชาติ การให้บริการจัดเลี้ยงทั้งในและนอกสถานที่ และร้านอาหารสวัสดิการพนักงาน กลยุทธ์ราคา ราคาค่าใช้จ่ายสำหรับโดยสารทางอากาศของการบินไทยแบ่งรูปแบบของการบริการออกเป็น สาม รูปแบบ ตามชั้นราคาของการจองที่นั่งคือ หนึ่ง ที่นั่งโดยสารชั้นหนึ่ง สัมผัสที่สุดของความผ่อนคลายและความเป็นส่วนตัว สอง ที่นั่งโดยสารชั้นธุรกิจ เน้นความสะดวกสบายอย่างเหนือระดับ สาม ที่นั่งโดยสารชั้นประหยัด เพลิดเพลินไปกับสีสันแห่งการเดินทาง กลยุทธ์การจัดจำหน่าย กลยุทธ์ช่องทางการจัดจำหน่ายของการบินไทยที่ได้ปรับให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคดิจิทัล โดยในปัจจุบันได้มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่ทำให้ผู้บริโภคมีการดำเนินได้สะดวก สบายขึ้น โดยมีแอปพลิเคชันของสายการบินบนสมาร์ทโฟน เช่น ในกรณีที่การบินไทยร่วมกับเพย์พัล หนึ่งในช่องทางการชำระเงิน ตัวแทนจำหน่ายตั๋วบริษัทต่างๆ ยกตัวอย่าง บริษัททัวร์เอื้อหลวง จำกัด บริษัทแอร์เวย์ จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮงเชียงทัวร์ บริษัทกรุงไทยบริการท่องเที่ยว จำกัด บริษัทรุ่งทรัพย์การท่องเที่ยว จำกัด บริษัทสแตนดาร์ดทัวร์ จำกัด กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาด มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆ มีศูนย์บริการข้อมูล คอลเซ็นเตอร์ เพื่อบริการสอบถามข้อมูล มีรายการส่งเสริมการขายที่จูงใจ เช่น การลดราคาค่าโดยสาร มีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วน อย่างโปรโมชั่นนี้นะคะ ร่วมฉลองกับการบินไทย ลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับ กรุงเทพโตเกียว และกรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ กลยุทธ์เกี่ยวกับคน การใช้พนักงานขาย พนักงานเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะช่วยทำให้ยอดขายทะยานไต่ระดับพุ่งสูงขึ้น การขายสินค้าโดยใช้พนักงานขายถือเป็นศิลปะการขายขั้นสูงที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ พนักงานขายที่มีความรู้ความสามารถ บวกกับประสบการณ์จะมีเทคนิคการจูงใจลูกค้าให้เข้ามาสนใจและนำพาไปสู่แอคชั่น หรือคือการตัดสินใจซื้อในที่สุด กลยุทธ์เกี่ยวกับขั้นตอนการทำงาน บทบาทและการปฏิบัติต่อลูกค้า การบินไทยจะให้บริการที่มีคุณภาพ โดยใส่ใจในเรื่องความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และการแสวงหาวิธีที่สามารถสนองความต้องการของลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจค่ะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ การบรรจุภัณฑ์ โลโก้ของสายการบินไทยเป็นโลโก้ที่มีลวดลายคล้ายกับดอกรักใบสมา ความหมายของโลโก้สื่อออกมาให้เห็นถึงความเร็วและพุ่งทะยานขึ้นตรงไปที่น่านฟ้า ชุดยูนิฟอร์มแบบที่ หนึ่ง ชุดไทย ห่มสไบเฉียง โดยมีสีม่วงและสีชมพูเป็นโทนสีหลักของชุด สำหรับอยู่ในห้องโดยสาร ชุดยูนิฟอร์มแบบที่สอง ลักษณะเป็นชุดสูทสีม่วงสำหรับแต่งกายนอกห้องโดยสารค่ะ จริยธรรมและความรับผิดชอบต่อสังคม หนึ่ง ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย สอง ยึดมั่นในผลประโยชน์ของบริษัท สาม ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต สี่ ยึดมั่นในความถูกต้อง ห้า ยึดมั่นในความโปร่งใส ความรับผิดชอบต่อสังคม การบินไทยจัดกิจกรรมออกหน่วยสาธารณสุขชุมชน คือการออกหน่วยทำกิจกรรมตรวจรักษาเด็กชาวเขา ณ โรงเรียนบ้านโป่งนก จำนวน สี่ร้อย คน เป็นการตรวจรักษาโรคทั่วไป การกำจัดเหา และการตรวจด้านทันตกรรม โดยมีแพทย์ พยาบาล เภสัชกร เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และคณะทำงาน เดินทางจากกรุงเทพจำนวน สามสิบ คน คณะทำงานและหน่วยราชการในพื้นที่จำนวน สี่สิบ คนค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ ปันรักจากการบินช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีสานถึงหน้าบ้าน บริษัทการบินไทยเดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประสบภัยถึงหน้าบ้าน ได้มอบถุงยังชีพซึ่งบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคจำเป็นรวมถึงน้ำอาหารพร้อมรับประทาน เช่น ข้าวไก่ทอดและน้ำดื่มจากครัวการบินไทย ณ บ้านนาขาม ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้ค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ